สวัสดีครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกาชากันดีกว่านะครับ ก็ขอกลืนน้ำลายตัวเองหน่อยนะ ที่บอกว่าจะไม่เปิดนะครับ เพราะว่าดู skill ของเลแล้ว รู้สึกแม่งจะโหดนะครับผมก็อย่างน้อยขอหัวเชื้อไว้หน่อยแล้วกันนะ หรือไม่ก็ไม่ต้องหวังนะครับ มาเปิดกับ ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี ของผมเองนะครับผมก็ ไอ ดี นี้เนี่ยต้นเดือนนะครับโชโง่ไปนะครับผมก็สึกไปเปิดกาชากบแดงนะครับ เสียไปหกร้อยนะครับผมก็ได้ได้กบแดงนะครับป่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกาชากันนะครับผมป่ะรอบเดียวนะครับ ผมโอกาสเอ่อมันลุ้นสี่ตัวใช่ไหมนะครับลุ้นไก่ลุ้นเลลุ้นอิคาริอะไรนั่นแหละครับเออนั่นแหละนะแล้วก็ส่วนอีกไอดีนึงก็อย่างที่บอกว่าจะไม่เปิดนะครับผมเพราะว่าอันนั้นก็โอเคอยู่แล้วนะครับอ่ะตัวนั้นขัดกบแดงนะครับก็ดันไปเปิดกาชาอันนี้นะครับแต่ตัวนี้ขาดหัวเชื้อนะครับผมก็เสือกไปเปิดกาชากบแดงนะครับผม แม่งต้นเดือนนี้แบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าบัดซบตบดิ้นมากนะครับผมอ่ะไปสี่ตัวนะครับขออะไรก็ได้นะครับเอาแบบไม่ต้องลุ้นแม่งละนะครับผมไปร้อยห้าสิบนะอืมไปตัวอะไรก็มานะครับเอ่อไม่ได้ใช้คาถงคาถาอะไรนะนะครับเพราะว่าคาถาเรียกกบแดงกับ skill เรียกกบแดงมันไม่มาแล้วนะครับเพราะว่ามันเอากบแดงออกไปแล้วนะครับผมโอเคสลีบาเลื่อนนะครับผมแปดดาวอ่ะพนักงานเคสเอ็มนะครับหกดาวพีโก้หมวกแดงนะครับยิ่งเปิดยิ่งเฮี้ยนะครับผม <laughs> อีสัตว์กูมีงบอยู่แค่นี้นะเว้ยให้มึงให้กูดีๆหน่อยดิเอ้ยโคบี้ผู้น่ารักนะครับจบละจบละจบละชีวิตนี้จบละกูโอ้ยฮิปฮอปบาวไอ้เหี้ยมึงเอาให้ทำไมเออตัวสุดท้ายใช่ไหมไปลุยห้าดาวแน่เลยกูว่าแล้วไร้ประโยชน์ด้วย อ่ะเปิดร้อยห้าสิบได้แปดดาวมาหนึ่งตัวนะครับโอเคพอละพอพอกับไอ้ Legend Gacha ห้าดาวหอกหักนี่นะครับพอเลยเอาเลยเปิดกาชานี้เล่นกันดีกว่ากาชาอุปกรณ์นะครับผมไป ไอ ดี หนึ่งนี่เปิดหนึ่งดาวสามทีรวดเลยนะครับอ่ะกดข้ามเลยแหมรองเท้าธรรมดาด้วยเอาแบบพิเศษมาให้หน่อยดิเอาข้ามอีก <laughs> ดูแววแล้วแม่งให้แต่หนึ่งดาวนะครับผมนี่นะแว่นสามมิตินะครับอ่ะหมดไปเดี๋ยวเราไปดูกันไม่ได้หอกได้หำอะไรเลยนะครับผมคือกาชาช่วงนี้นี่แบบว่าเราควรหลีกเลี่ยงนะครับอ่ะล่าสุดดูดูนะครับ ไอ ดี นี้เนี่ยมันมีเยอะแล้วนะครับแต่แต่หัวเชื้อมันไม่มีนะครับผมอ่ะกบแดงเจ็ดดาวคือ ไอ ดี นี้เนี่ยค่อนข้างจับได้เยอะนะครับมีอยู่สิบ สิบเท่าไหร่สิบกว่าตัว <laughs> เยอะเออแต่ไม่มีหัวเชื้อนะครับผมอ่ะได้แซลลี่บ้าเลือดมานะครับแล้วก็นอกนั้นก็ เป็นตัวที่แบบว่าพิกลพิการนะครับผม <laughs> ใช้ใช้งานยังไม่ค่อยได้นะครับ เออก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็มาเปิดให้ดูนะครับ ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นยังไง ก็ถือว่าโอเคนะแปดดาวหนึ่งตัวนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามมารับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม